เอาใส่ไป
รอก่อนไหม
เฮ้ย ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอใช่ไหม
อันนี้ไปถ่ายไว้ทีหลังไม่เดิมต้องตำอยู่แล้ว เอาลองอันนี้ใส่ไปเลย เออ อ่ะใส่ไปเลย นี่ต้องพริกใส่ด้วยเนี่ย ใส่ทีเดียวแล้ว
เดี๋ยวเราต้องตำรอบอีกรอบหนึ่งเลย สองรอบไหม
ก็ได้ก็ได้
มันจะได้ละเอียด
คืออย่างนี้มันตัวค้างมันจะอยู่ ผมรู้ค้างตัวค้างยังไง ไม่เป็นไร มันจะค้างดันตัวค้างดัน เห็นไหมมันจะค้างใช่ไหม ถูกไหม
มันมีที่ดันของมันไหม ที่แถม
เดี๋ยวคนละเรื่อง อันนี้นะไอ้ตัวดันนี่แหละเดี๋ยวผมจะล็อกนี่ไงจะแย่มัน
จริงมันมีตัวดันแถมมัน
นี่จะให้มันดัน เอาตัดก่อนตัดก่อน ตัดก่อน
มันจะสิ้นสุดที่พริก
เออเอามาทำ
ใส่
เอออ่ะเออดันกันไป เออ มันก็ละเอียดดีนะเนี่ยใส่ไปใหม่ใส่ไปใส่ไป
ตะไคร้เริ่มออกแล้ว
ตะไคร้ออกยังไงเราจะรู้ยังตะไคร้ออก
เนี่ยตะไคร้ออกแล้วสีขาวเพราะเมื่อกี้มันสิ้นสุดที่พริก ก็ตะไคร้เริ่มออกมาแล้ว
เฮ้ยเราจะอยู่ตะไคร้อะ
นี่ไงมันจะหยุดอยู่ที่
อยู่ตะไคร้ไหม
ใช่มันจะหยุดอยู่
เออพอละ
พอน้องอยู่
เออเราอยู่แค่ตะไคร้
ตะไคร้มันเริ่มออกมาแล้ว
พอพอพอ พอ
พริกสรุป
เราหยุดตะไคร้ใช่ไหม
ส่วนผสมมันก็จะไม่คงที่